ว่า
โอ
โอ้
ก็ยังบ่ได้คำตอบว่า เออ ตกลงเป็นฟงเป็นแฟนอิหยังแล้วคบกันบ่ ก็ยังบ่ให้
อื ม
ก็บ่ได้ความหวังเพิ่น ก็บ่ได้สู่คุยอิหยังกับเพิ่นหลายนะ
โดยโดยครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้มาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สาวนวลก็เดินทางมาที่อ่าบ้านสาวพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็มื้อนี้ก็มานำสาวแก้วเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ว่ามีอ่า เอฟ ซี ทักเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เรื่องทางสาวพรเพิ่นนั่นแหละเนาะ แนวบ่จบบ่งามประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องก็เลยอยากมาแถลงข่าวหรือว่าแก้ก็เลยว่ามาเป็นหมู่เป็นคู่เพิ่นมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็สิเป็นแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เดี๋ยวไปลุ้นไปฟังนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็สาวนวลก็บ่ฮู้บ่เห็นนำดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ว่าถ่ายก็ถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ว่าผิดถูกบ่ก็ทางเราก็พิจารณาอยู่พ่อแม่พี่น้องตัวผิดตัวถูกเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามันอ่าสิรุนแรงหรือว่าหนักหนาส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยทางเราก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยผิดพลาดประการใดก็ได้เนาะโดยอ่ะก็บ่เว้าได้ยายห่างพ่อแม่พี่น้องก็จังใดก็ไปหาทางอ่าสาวพรเพิ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพร้อมกันกับสาวแก้วเพิ่นฮะอ่ะ
เนาะอ่ะถามโลดก็ได้สำนวน อ่ะถามก็ได้
เอ้าสันบ่สบายดี
โดยสบายดีสาวนวลโดย
จังไดน้อกินข้าวเช้าแล้วบ่
ทันได้กินอยู่
อ้าวทันได้กินซ้ำสาวแก้วตายไป <laughs> กินข้าวสวยบ่
แม่น
อ๋อ
ข้อยบ่เคยกินแต่เช้า
ปกติกินจักโมง
แล้วแต่มื้อ เก้าโมง สิบโมง
อ๋อ
อ้าเก้าโมงสิบโมงข้อยสิเป็นสองเทื่อพุ่นนะข้อยน่ะ
โดยโดย เนาะอ๋อแบบแบบแบบข้อยนี่แหละสาข้อยก็คือกันแหละ
แม่ <chuckles>
ลางเทื่อก็ข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้า
ฉันบ่
แม่น
โดย
โอ้ยข้อยโลดเที่ยวสองแล้วได้ข้อยน่ะ
อืม
แบบเพิ่นเคยเด้เนาะ
อืม
โดยอะมื้อนี้ก็มานำสาวแก้วเพิ่นสิว่าแนวใดเด้มื้อนี้เนาะ
แม่นก็สิมาถามเรื่องที่ว่าบ่าวไทยเพิ่นมานี่แหละสำนวนเอ้ย
อื
เพราะว่ามีอันแบบเพิ่นโทรมาถามเราก็หลายคนแหน่หั้นนะว่าเรื่องราวมันเป็นแนวใดแบบว่าสาวพรนี่ให้คำตอบเพิ่นที่ว่าเพิ่นมาถึงบ้านให้คำตอบเพิ่นแท้บ่แบบนี้นะ
มบ่ อ๋อซั้นบ่
แม่นกับเรื่องหลายๆอย่างเนาะเรื่องที่ว่าทางสาวพรก็แบบว่าตกลงปลงใจเพิ่นแท้บ่เพิ่นจั่งเอานั่นเอานี่ให้แม่นแท้บ่ซี้นะ
อ๋อโดยโดย
โดย ทางเราก็เนาะ ก็บ่คักมุกคักใจเนาะ เพราะว่าบ่เจ็บใจว่าซั้นซะสำนวนน่ะ
แม่น จั่งใดก็ให้ทาง
เพราะว่า
อ่าสาวพรเพิ่นออกมาชี้แจงเนาะ
แม่น
เว้าอีกรอบหนึ่งเนาะ
แม่น
โดย
คือเราก็ถามไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่ามันก็ยังบ่คักเนาะ
แม่นแม่นก็หลายผู้หลายคนก็สิข้องใจอยู่เนาะ
โดย แม่น
ก็ทาง อ่า คอมเมนต์เนาะ ก็ขออนุญาตเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
ก็คือว่าก็หลายอยู่สาวแก้วเอ้ย เพิ่นก็ทักมาว่า
แม่น
โอ้ย สาวลาวต้ม อั่น ผู้เฒ่าแด้จั่งซี้จั่งซั้นก็หลายเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามักรักบ่ อันนี้มันก็กะทันหันคือสาวพรเพิ่นเว้าไปก่อนหน้านั้นแหละเนาะ
แม่น
กะทันหันก็คือทางสาวพรก็ให้คำตอบบ่ได้ เนาะสาวพรเนาะ
แม่น
โดยก็บ่ติทางสาวพรเพิ่นดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางเพิ่นก็แบบด่วนหลายก็ทางผู้เสพผู้สาวผู้บ่าวเราก็ต้อง อ่า ลมกันก่อน รู้ใจกันไปก่อนเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
โดย โดย
ก็ กับทางเราก็อยากถามว่าที่เพิ่นมานี่เนาะ โส อันนั้นเนาะ ทางสาวพรนี่ให้ความหวังเพิ่นน่ะบ่
บ่แหละ ก็เราก็คุยกันซื่อซื่อแล้วก็นับถือเป็นผู้ใหญ่นี่แหละผู้หนึ่ง รักแพงกันไปก่อนว่า
อื ม
โอ้ย
แต่เพิ่นบ่ได้ถามว่าเจ้ามักรักข้อยอยู่บ่ ถามอยู่บ่คำนี้
ถามก็เราว่านับถือกันไปก่อนว่าเพิ่นถามก็อิหยังก็
อื
ว่าว่ามื้อหน้ามื้อไหนก็บ่รู้
ม
ตอนนี้ก็นับถือเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเราว่า
โอ
โอ้
ก็ยังบ่ได้คำตอบว่า เออ ตกลงเป็นฟงเป็นแฟนอิหยังแล้วคบกันบ่ก็ยังบ่ให้
อื ม
ก็บ่ได้ให้ความหวังเพิ่น ก็บ่ได้สู่คุยอิหยังกับเพิ่นหลายนะ
โดยโดย
โดย
ก็แบบเพิ่นมานี่ก็เพิ่นก็แบบว่า อ่า สิไปเยี่ยมไปยามเด้อจั่งซี้บ่
บ่ เพิ่นน่ะเห็นแต่ว่าเพิ่นว่าสิไปหาเด้อว่ะ เออว่ามาก็มาแล้วว่ะ
โอ้
ทีแรกก็มาว่าเดือนตุลาเนาะเพิ่นว่าเนาะก็เราก็ตั้งตัวได้อยู่เนาะพุ่นเนาะ
โดยโดย
เพื่อฮอดพุ่น
แม่นแม่น
บางทีเราก็บอกโอ๊ยบ่ต้องมาอิหยังก็ได้มันยากก็มีอันหนึ่งว่า บัดแล้วมื้อใหม่ว่ามื้อวันเสาร์เด้ออ้ายสิไปเด้อว่ะ
อ๋อ
อ้าวว่าวันเสาร์ก็มื้ออื่นนี่แล้วว่ะ
แต่ว่ามานี่
เราก็บ่รู้ตัว
แบบกะทันหัน
เพิ่นแบบกะทันหันก็แม่น แต่ว่าเพิ่นมานี่เพิ่นบอกว่าสิเมือแบบสู่ขอเด้อ แบบว่า แบบนี้บ่
บ่ เพิ่นบ่ได้เว้าเห็นแต่ว่าอ้ายสิไปหาว่ะ
โอ้
อื
โอ
ก็เราก็
้
ม
คิดว่าเนาะเพิ่นสิมาเบิ่งซื่อซื่อเนาะ ว่าเพิ่นว่ามา
แม่นแม่น
แม่น
เบิ่งว่าชีวิตการเป็นอยู่เราเป็นจั่งใดบ่หรือว่าใดเราก็ว่า
แม่นมาเบิ่งว่าหน้าตาเราเป็นแบบใดอา
แม่น
แม่น
นั่นแหละ
บ่แม่นว่าคิดว่าเราให้ความหวังว่ามาไหว้มาขอโลด
บ่บ่เคยเว้าจักเทื่อแบบ
อืม
เนาะ
นี้ ของเรายังบ่ได้คบกันเนาะคันว่าเราคบกัน
โดยเออโดยโดย
โอ้ โดนแล้วบ่ ก็ว่าไปว่าอยากมาขอมาหยัง
อื ม
บัดนี้มาบัดซุมมือเปิดว่าสาวลาวตั๋วเนาะ
โดย
โดย
ก็มี
อ่า กับอีกอย่างหั้นนะ สาวนวลเพิ่นบอกว่า เพิ่นเอาเงินมาให้สาวลาวเพิ่นว่า
โอ
ข้อยว่าอยากข้องใจอยู่แม่นแท้บ่ว่าซั้นนะ
้
บ่แม่นเดะ เห็นเพิ่นเว้ามื้อนั้นเพิ่นเว้าว่าเพิ่นถือเงินมาสองหมื่นเนาะเพิ่นว่า
บ่แม่นบ่
สองหมื่นห้า
โดย สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าบ่
แม่น สองหมื่น
บ่
แม่น
ห้าเนาะคลิปแรก
สองหมื่นห้าเนาะ
แม่นแม่น
แต่เพิ่นว่านั่นการใช้จ่ายก็บ่รู้จักว่าเพิ่นหมดเท่าใดก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
ใกล้อันบ่ยินเสียง
อันเรื่องนี้ก็
อื มโดย
โดย
โดย
แต่ว่า
ย้านว่า
ทางเพิ่นนี่บ่ได้ให้เจ้าแท้สองหมื่นแม่นบ่สองหมื่นห้า
บ่ บ่
อ๋อ ก็ทางสาวลาวก็บ่ได้ตั๋วเพิ่นใดเนาะ
แม่น ก็เว้าตามสื่อที่เราได้รับจากเพิ่นหั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่น
ก็ซื้อแบบ อ่า แลงง่ายกับข้าวกับน้ำมากินนำกันแม่นบ่
แม่นแม่น แม่นเพิ่นให้มาก็แบบนั้น
อ๋อ
ซื้อของอยู่ของกิน
โดย
กินนำกันนี่แหละ
ๆ แม่น
กับอีกอย่างเพิ่นก็บอกว่า สาวลาวนี่หลอกเอาเงินข้อยว่าซั้นนะ แล้วก็ไปแบ่งไปปันกับแบบว่าพวกที่มาถ่ายแบบนี้นะ
โอ้ย บ่แม่นความจริง
แม่น
บ่แม่นเด้อ
เด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางเรานี่ก็บ่ได้รู้อีโหน่อีเหน่หยังเดะเนาะ
แม่น ทางสาวแก้วก็บ่พอใจแน่เนาะ
อื
แบบว่าบ่พอใจแบบใดสะนวน
ม
เพราะว่าทางมันบ่ความจริงเดะ ความจริงมันบ่แม่นแบบนั้น
อืมบ่จบบ่งามเนาะ
แม่น มันบ่งาม ทางเราก็อยากให้ถูกให้ต้องอะเนาะ
แม่น ๆ
มันบ่แม่นที่ว่า ว่าเอาเงินมาให้สาวพรได้แบ่งกันกับ อั่นพวกที่เราถ่าย
แม่น
แม่น พวกถ่ายทำลงไป
แม่น พวกที่ถ่ายทำลงไป แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่น พ่อแม่พี่น้องเอฟ
ขึ้น
ซี ทุกคนเลยเนาะ
แม่นๆ
โดย
ถ้าว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวก็ มันก็ขึ้นก็อยู่กับผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นอยากให้น้อยให้หลายมันก็เรื่องของเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
ทางเราก็แม่นสิบ่ได้รับรู้เรื่องนี้เนาะ
โดย แล้วเพิ่นสิให้เท่าใดก็เราก็บ่รู้นำเพิ่น
โดย แม่น
แต่ว่าที่แบ่งกันนี่มันบ่แม่น เราบ่ได้แบ่งเดะ
แม่นๆอ๋อ
เราบ่ได้เอาเนาะ
เพิ่นโทรมาทางเจ้าหรือว่าเพิ่นทักมาบ่ หรือว่าแนวใด
เพิ่นก็โทรมาทางข้อยตรงโลด
อืม
เพิ่นบอกว่าทางเจ้านี่สิบอกสาวพรตั๋วข้อยบ่ว่าซั้น เพิ่นเมือแบบว่าเพิ่นบ่สมหวังเนาะ
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าสาวพรนี่ อั่น ยังบ่ให้คำตอบเพิ่นแบบนี้นะ
อ๋อ
เพิ่นว่าคล้ายคล้ายแบบว่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นผิด อั่น ผิดหวังว่าซั้นซะ ส
อ๋อ โดย ๆ
โดย เพิ่นน่ะบอก
จั่งใดก็เรื่องนี้เนาะ
แม่น
ก็อยากให้ชี้แจงด้วยความชัดเจนเนาะ ทางเรานี่ก็ดาย
แม่น
ก็คือว่า คือทางเรานี่ได้เป็นแต่สะพานบุญความรัก หรือว่าสะพานแบบ
แม่น
พานำทางมาซื่อซื่อ แต่ว่าขึ้นว่าความรักมักบ่
โดย
มันก็ขึ้นอยู่กับสองคน คือเราแนะนำไปหั้นแหละ
แม่น
แม่นแหล้วเนาะ
เนาะ แม่น มันก็บ่เกี่ยวกับเราที่ผู้ถ่ายทำหรือว่าถ่ายคลิปลงไป
โดย ก็
เนาะ
โดย นั่นแหละเพิ่นถามสาวแก้วเนาะ
โดย อื
สาวแก้วว่า อ้าวมันคือเป็นแบบนี้
ม
เรื่องที่ว่า อ่า ทาง อั่น ผู้บ่าวเพิ่น ทางบ่าวฝั่งไทยเพิ่นเอาเงินให้สาวลาวแท้บ่ สาวแก้วก็ยังบ่รู้คือกันเดะสำนวน
อื มโดย
ว่าเพิ่นให้บ่ให้เนาะแต่สิมาเว้าว่าให้แบ่งให้ว่าสาวแก้วกับสาวพรนี่แบ่งกัน
ก็เพิ่น
มันบ่แม่นเนาะ
มันบ่แม่น
โดย
อ๋อโดยๆ
<laughs> ถ้าเพิ่นให้ก็ให้อีหลีเนาะ ตอนนั้นเพิ่นให้โอนมาให้เนาะ สาวแก้วมาให้พันหนึ่งเนาะ ตอน
โดย
โดย
นั้นหั้น
อ๋อเพิ่นแม่นบ่
ชี้แจงแล้วก็ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้ก็บ่ได้ซื้อเนาะ โทรศัพท์
โดย
โดยๆ
ก็ของน้องซื้อเองอันนี้ก็
โอ
ซื้อหลาย้ปีแล้วแต่พู้น
โดย ๆ ๆ
สองสามปีแล้วโทรศัพท์ก็
โดย
ก็เพิ่นสิเมือก็เพิ่นก็อยากเอาให้แต่เราก็บ่เอาเกรงใจเพิ่นเพิ่นว่า
โดย
อย่าเพิ่นว่าว่าบ่มีเนาะก็เกรงใจอย่าว่าเราว่าเดี๋ยวค่ารถกลับบ้านเด้เดี๋ยวก็บ่มี
อ๋อ โดย ๆ
แล้วก็เพิ่นก็เอาให้ ทิ่มให้ก็บ่เอาก็เฮ็ดได้ก็เอาให้ เพิ่นให้สามพัน
โอ้
โอ
เออเท่านั้
มันก็น่า
้
น
รังเกียจที่ว่าเราบ่รับเนาะ
แม่น
แม่น แล้วเพิ่นก็เอาให้เฮ็ดได้ก็ให้
แม่น
สาวแก้วก็อยู่มื้อน่ะ เอาว่าบ่เอา
อื
แม่น
เราว่า
ม
เฮ็ดได้ก็บ่เอาว่ะ
โดยๆ เพราะว่าก็มื้อนั้นเนาะ ก็คือว่าแหละ ทางสาวนวลก็มาก็ เพิ่นก็เว้าคือกันเนาะสาวแก้วเนาะเพิ่นว่าถือเงินมาสองหมื่นห้า
โดย
แต่ทางพ่อเพิ่นเว้าเองเนาะ
แม่น
แม่น
โดย แล้วก็ทางเราก็เลยถามย้อนไปว่า อ่า แม่นบ่เงินเบิดส่ำนั้นเนาะ บ่แม่นมีทางธนา
โดย
ธนาคารบ่เนาะ สาวแก้วหั้นเด้ เว้าหยอกกันไปเนาะแต่ทางพ่อเพิ่นก็ตอบว่าเบิดแล้วเบิดเท่านี้
โดย
แม่นก็ทางสาวพรก็ต้องเกรงใจเพิ่นเนาะ
ก็เราก็บ่รู้เนาะ
แม่น
แม่น
โดย
ไผก็บ่มี
แม่น
เราก็บ่มีเนาะ คิดว่าย้าน
แม
คิด่ว่าย้านเพิ่นบ่มี
น
จักเพิ่น โอ๊ย มาสาวลาวต้มว่าคะ รถก็เมือก็บ่ได้เมือเนาะ ย้านหมด
แม่น
อันนี้ก็เกรงใจเพิ่น เพิ่นมา มาฮอดบ้านฮอดหยังอะเนาะ
แม่น ก็เลยทางพ่อเพิ่นก็เลยตอบเนาะ สาวแก้วเนาะว่า
โดย
ถ้าว่าขากลับนี่บ่รู้ว่าสิเหลือเงินจักพัน เพิ่นว่าจั่งซั้นนะ
แม่นแล้วก็บ่กล้าเอาของเพิ่น
แม่น
แล้วก็เพิ่นให้หยังก็บ่อยากเอาแล้วเกรงใจเพิ่น
แม่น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 
โดย
บัดนั้น บัดนั้นเพิ่นว่ากลับเมือเพิ่นเว้าว่า
แม่น
สาวลาวต้มตั๋วเนาะ ก็บ่แม่น เราก็บ่ได้ตั๋วเนาะ บ่ได้ว่า
แม่น
ตกลงปลงใจหยังกับเพิ่นหั้นนะ
แม่นแม่น
ให้เพิ่นเข้าใจในบ่อนจุดนี้
โดย โดย แม่น
แบบมาก็มาแบบปุบปับเนาะ
แม่น เราก็บ่รู้ซ้ำว่าเพิ่นสิมาหยังมาหยัง
โดย
เพิ่นแค่ว่าอ้ายสิไปหาเด้อ เพิ่นก็บ่ได้เว้าอย่างอื่นเนาะ
แม่นแม่น ถ้ากรณีคือว่าสาวลาวต้มนี่ มันสิเป็นแบบนี้ ทาง ทางบ่าวไทยนี่สิคุ คุยกับ อ่า สาวลาวเนาะ
แม่น
ลงเอยกันว่าข้อยนี่มักรักเจ้าแท้ สาวลาวก็ต้องเอ่ยว่ารักคือกันมักคือกัน
แม่น แม่นแหล้วเนาะ
อ่า แล้วเพิ่นว่า เออ มื้อนี้มื้อนั้นเด้อ สิเมือไหว้เมือขอ
แม่น
แม่น
ทางนี้ก็ต้องลั่นว่า โดย
แม่นแหล้วเนาะ อันนี้เพิ่น
อ่า
มาได้แบบนี้เนาะ
แม่นแม่น
ปฏิเสธเดะอันนี้นะ
ถ้าว่ามาแล้วสาวลาวปฏิเสธ
ถือว่าตั๋ว
ถือว่าผิดหวังถือว่าต้ม
ถือว่าต้มเนาะ อันนี้เราเราบ่ได้ให้ความหวังตั้งแต่แรกเนาะ
ต้มบ่าวไทย อืมโดยโดย
เราบ่ได้เว้าว่าคบกันเด้ออิหยังแหน่ ให้มาถามนำแม่นำหยังค่าดงค่าดองเนาะ อันนี้เราบ่ได้เว้าเนาะ
โดย
โดย
อันนี้หั้นเพิ่นคิดไปเองนะฝ่ายของเพิ่นเองนะ
อื
บัดนี้เนาะ
ม
ทาง อั่น ลูกเต้าของเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยหั้นนะสาวนวล เพิ่นบอกว่า
โดย
อ่า ก็โทรมาติสาวแก้วแหน่ ว่า อ้าว ว่าถ้าบ่มักบ่รักเป็นหยังจั่งให้เพิ่นเมือ ข้อยว่าข้อยก็บ่ได้บอกว่าซั้น ก็เรา ทางเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาเนาะ
อันนี้เราก็บ่รู้ <laughs> บ่รู้เนาะพ่อแม่พี่
แม่น
อันนี้ก็เพิ่น
น้องเนาะ
บ่รู้นำเพิ่นคือ
ก็
แม่น
กันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาถามว่าเราคือกัน แต่ว่าบ่ได้ตอบเพิ่นดอก
อ๋อ
อ๋อ มีคนแชตมาหาเจ้าบ่
เราก็ว่า เออ ก็ช่างแล้ว แม่นเราก็บ่รู้จักว่าเป็นไผ แต่ว่าก็ย้าแล้วว่าบ่แม่นความจริง
อ๋อ
เราเลยบ่อยากไปอันนี้ ย้านว่าไปตอบไปหยังเพิ่น ย้านว่ามันร้ายแรงหั้นนะ
โอ้
อื
เลยเราว่าปล่อยมันไปซะเดี๋ยวก็มันก็เงียบว่า
มแม่นแม่นเนาะ แม่นแม่น
แม่นแม่น
เพราะว่าเราบ่ได้แม่นเป็นคนแนวนั้น เราบ่ได้เอาของเพิ่นอีหลีว่ะ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
เราก็บ่ได้หลอกเนาะ เพิ่นก็ เราบ่เอาเพิ่นก็ให้เดะ
แม่น บ่เอาเพิ่นก็ยัดให้
แม่นค่ะ สามพันเพิ่นให้ส่ำนี้หั้น
แม่น
เขาบ่แม่นว่าสองหมื่นสามหมื่นน่ะบ่แม่น
อืม แม่นแม่นเนาะ
เพิ่นซื้อมาค่ารถของเพิ่นค่าใช้จ่ายเราก็บ่รู้ว่าเพิ่นหมดเท่าใด
อืม
แม่น
ก็มีแต่ทางเราแหละถามเนาะ
แม่น
เท่านั้นแล้ว <laughs> เพิ่นก็ตอบส่ำนั้นแล้ว
เราก็ เว้าเงินคำว่าสิไปขอให้โอนน่ะบ่เคยขอจักเทื่อใด ให้โอนมาอิหยังมาน่ะบ่เคย
อื ม โดยโดย
กับที่ว่าเราคุยผ่านมาก็บ่ได้เคยเว้าเป็นชู้เป็นแฟนกันเนาะ
บ่ บ่
อ๋อ มีแต่คุยเป็นนับถือเป็นหมู่เป็นคู่เป็นอ้ายเป็นน้องกันไป
ก็คือว่าอั่นอันนี้น่ะคือว่าลูกสาวเพิ่นทักมาหาทางเจ้าแม่นบ่
แม่น
โอ้ โดยๆหรือว่าเพิ่นบ่รู้หยังบ่ลูกสาวเพิ่น
เพิ่นทักมาโดยตรงเลย บ่รู้คือกันเดะเนาะ
อื
เพิ่นบ่รู้เหตุผลมั้ง
ม
เราก็บ่รู้แหล้วเนาะอยู่เพิ่นก็บ่
แม่น
แม่น
ติเพิ่น เพิ่นก็อยู่พู้นเราก็อยู่พี้ก็
แม่น
ๆเออ บางทีอาจเพิ่นสิบ่รู้ก็มีสาวแก้ว
เออ
แม่นเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจว่าซั้น
เอ้ย แม่น บางทีเพิ่นก็ทำล้าทำงานเนาะ สมมุติหั้นนะ
แม่น
แล้วก็ทางพ่อเพิ่นอาจสิบ่ได้แนะนำจั่งซี้นะ
โดย
แม่น ลูกก็เป็นห่วงพ่อเขาแห
โดย
แม่นแม่นก็ของธรรมดาเนาะ
น่ก็มื้อนี้เบิ่งเพิ่นก็ แม่นเด้ เราก็เข้าใจเนาะ
โดยพ่อกับลูกเนาะ โดย โดย
ก็พอผิดหวังเมือเพิ่นก็ ก็อยากเว้าแหน่
อืม แม่นแม่นของธรรมดาเรื่องนี้เนาะ
แม่น
ก็อยากไถ่อยากถามบักว่าเป็นแนวใดเรื่องราวเกี่ยวกับสาวลาวจั่งซี้นะ
โดย แม่น
อืม มักจริงบ่ คือว่าให้ทางพ่อเมือหาจั่งซี้จั่งซั้น แล้วคิดว่าทางนี้น่ะบอกให้มาหา
แม่นแล้ว
แต่
แม่น
ที่จริงแล้ว
ที่จริงแล้วมันบ่แม่นเนาะ
แม่น บ่ได้เว้าจักคำเลยว่า เออ
โดย
มีแต่เพิ่นถามว่าอยากมา เออ เราก็ตอบเนาะว่าอยากมาก็มาเนาะ เราก็แบบนี้ซื่อ
โดย ก็ทางเราก็เป็นคนลาวเนาะก็แบบบ่อยาก
ๆแม่น
อ่า จะเสียสัจจะ
แม่น
แม่น
อ่า ก็คือว่าคนต่างประเทศซะ ซะเพิ่นนี่เนาะ
แม่น อยากมาเที่ยวมาหยัง
เป็นคนละแม่นแม่น
มาเยี่ยมมาชมบ้านเราก็ เออแล้วแต่เพิ่น
ซักหน่อย เพิ่นอยากมา คันสมมุติว่าเราห้ามเพิ่นก็สิว่า คันเราห้ามเพิ่นก็สิว่า เอ้า อยากเมือลิ้นนำก็บ่ให้เมือว่าซั้นน่ะเนาะ
แม่น ขี้โอ่งขี้คุยหลายคนลาว ชาวลาวก็ดาย จั่งซี้จั่ง
แม่น
แม่น
ซั้นบัดสิบ่งามอีกเนาะ
แม่น
โดย ก็คือว่าบ่ บ่ปฏิเสธหั้นล่ะ อ่า เพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามเราก็รับ ต้อนรับอย่างดีเนาะ
แม่น <chuckles>
โดย
เราก็บอกแล้วเด้ไผอยากมาก็มา ต้อนรับอยู่แล้วว่า มาก็บอก
โดยโดย
ก่อนได้ว่าสิได้เตรียมว่า
แม่นแม่น
แม่น ก็อีกอย่างคนเรามันก็ ก็หาก็คุยกันเนาะ สำนวนเนาะ
แม่นแม่น บ่มีไผสิลงเอยกันไวปานนี้ดอก
แม่น
ต้องรู้ใจกันไปก่อน อันนี้ก็คือสาวพรเพิ่นก็ยังบ่ได้รู้ใจอิหยังเพิ่นหั้นนะ เว้าอีกอย่างก็เนาะ ก็ เราก็เพอ เคย อ่า ผ่านประสบการณ์แนวบ่ดับบ่ดีผ่านมาแล้วแม่นบ่
แม่น
บ่อยากเจอซ้ำรอยอีก
แม่น
แม่น ถ้าว่าดีก็ดีไปเนาะ ถ้าว่าเอาไปแล้วก็ดีไปก็ดีไปหั้นนะ
แม่น
แต่นี่มันต้องเสี่ยงเดะ
แม่น
เราบ่ยังบ่รู้หยัง
เราบ่รู้กก กกปลายสาเหตุมา
แม่นแม่น ก็บ่ติทางสาวพรเพิ่นดอกพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อันนี้ก็ต้องแบบเบิ่งกันไปก่อนหั้นแหละ
แต่ว่าบัดนี้น่ะเพิ่นโทรมาเจ้าก็รับอยู่บ่บัดนี้ ค่าเพิ่นเมือน่ะเพิ่นโทรมาอยู่บ่
โทรมา
อ๋อ
โทรมาเราว่าอย่าแล้วบ่รับแล้ว ย้านลูกเลาร้าย
อ๋อ
เราบ่อยากมีปัญหากับครอบครัวเพิ่น
อืม
อ๋อ
เราเลยบอก บอกเพิ่นว่าเจ้าบ่ต้องโทรมาก็อย่าเด้อ
แม่นก็บ่ได้รังเกียจหยังดอกเนาะสาวพรเนาะ
บ่อยากมีปัญหา แม่นว่าบ่ได้ บ่อยากมีปัญหา
อื
กันนะ
ม
โดย ๆ ๆ
โดยโดยโดย เดี๋ยวมีปัญหากับแบบครอบครัวเพิ่นหรือว่าลูกเต้าเพิ่นหั้นแหละเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
โดย
ซักหน่อยสิว่าผิดเถียงกันไปอีก
แม่นแม่น
แม่น
บางทีแบบ อ่า ลูกห่วงห้ามก็ทางพ่อเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะก็
แม่น
<laughs> จิตใจมันก็ต่างกันอยู่เดะ ก็แบบ
แม่น
หันห้าวหรือว่าอยากมาอยากลิ้นหั้นแหละ ทางลูกห่วงห้ามก็เพิ่นก็อยากไปอยากมาจั่งซี้เนาะ
แม่น
บางทีมันก็ผิดพลาดอยู่พี่น้องเอ้ย
ทางเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าก็อยากห้ามพ่อแหน่น้อยหนึ่งเพิ่นว่า แต่ว่าห้ามพ่อบ่ได้ว่าซั้นซะ
อืม บ่ แต่ว่าเพิ่น
แม่น
เพิ่นรายงานอยู่ติ ลูกเต้าแต่ละคนที่มานี่
เออรายงานเบิด
อ๋อ
เนาะ ก่อนเพิ่นสิมานี่ก็เพิ่นก็บอกว่าบอกกับลูกกับเต้าเพิ่นแล้ว บัดพอ พอกลับไปพ่อบ่สมหวัง เป็นหยังคือมาร้ายทางเราสะนวน
อืม
เพราะว่าเนาะ เจ้าว่าสิคืออยู่บ่เจ้าว่า
ก็มันมะ มันก็บ่เกี่ยวกับผู้ อั่น นำทางมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ อ่า สองคนคือว่าหั้นแหละเนาะ
โดย
เว้าแล้วเว้าอีกอันนี้น่ะขึ้นอยู่กับสองคน
แม่น
แม่น
ถ้าว่าฝ่ายหนึ่งบ่รับก็คือว่าต่างคนก็ต่างอยู่เนาะ
แม่น
อา
ก็ทางข้อยก็อยากถามเนาะสะนวนว่า อ่า ถ้าสาวแก้วผิดแหน่ก็สาวแก้วก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่ว่าเอาทางหนุ่มไทยมาหาสาวลาวนี่
โดย
และบัดหนุ่มไทยเมือหนุ่มไทยผิดหวังนี่ก็ สาวแก้วมาถ่ายทำเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนำ เอฟ ซี ทุกท่าน
แม่นแม่น
ก็
ก็เราก็
ถ้าแม่น
ความรู้บ่ทั่วถึง ถ้าว่าผิดพลาดก็เนาะ
โดย
แต่อันนี้เราก็ว่าทำดีที่สุดแล้ว
แม่น ก่อนเราจะถ่ายเราก็ถามสองฝ่ายแหน่
แม่นแม่นแม่น
โดย ก็เราก็บ่ได้แบบว่าสิดิ้นรนเข้าบาดเดียว
แม่นแม่นแม่น
<laughs> เนาะ
ก็บ่แม่นต้องขออนุญาตเพิ่นคักแน่เนาะ ก็บ่แม่นที่เรา
แม่น
อ่า ทันไลฟ์ทันถ่ายเนาะ
โดย
ก็คือทางพ่อเพิ่นมื้อนั้นเราก็ต้องถามเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นว่ายินดีว่าซั้นเนาะ
โดย เพิ่นยินดีให้เราถ่ายแม่นล่ะว่า
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น
เราจึงถ่ายได้เนาะ
แม่น
โดย
ก็คือว่าแหละเพิ่นก็เป็นคนเว้าเก่งแหน่ ร่าเริงเนาะ แต่ทางเราก็แบบ
โดย
โอ้ย ถ้าว่าบ่ปิด อั่น คลิปก็คือว่าสิยาวเหยียดเลยล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น เพิ่นเป็นคน อ่า พูดเก่งแล้วก็อารมณ์ดีหั้นนะเนาะ
แม่น
โดยโดย ก็อันนี้ก็เรา ทางเราก็คือว่าหั้นแหละ มันก็ถ้าผิดพลาดบ่อันนี้ก็มันบ่รู้เดะเนาะสาวแก้วเนาะว่าผิดพลาดแบบใดหั้นนะ
โดย แม่น
โดยโดย ก็คือทางสาวพรเพิ่นก็บริสุทธิ์ด้วยใจเพิ่นเอง
โดย
ถ้าว่าโอ้ลมแต่ อั่น ละคนมันก็หลายเนาะสาวพรเนาะ
แม่น
โดย
แม่น ก็คือว่าเพิ่นก็เป็นสาวโสด ก็ยังบ่มีลูกมีผัวเว้าง่ายง่ายเนาะ สาวโสดนี่สิรับสายได้ทุกคน
แม่น
ก็คือเพิ่นเว้าว่า เออ สายคือบ่ว่างจั่งซี้ซั้น คนเรามันก็ต้องคุยแหน่แม่นบ่
แม่น
อ่าบ่รู้ว่าพี่น้องโทรมาหรือว่าญาติทางใดโทรมามันก็หลายเนาะ
แม่น
แม่น
บ่คิดแต่แนวเดียวหั้นนะ อา
บางทีเอื้อยโทรมาหรือว่าน้องโทรมาเนาะ
แม่น มันก็หลายคนลูกหลานหรือว่าคนสำคัญ
ก็หลายคนเดะ
แม่น
แม่น
เพิ่นโทรมาก็เพื่อสิว่างก็พอแรงแล้ว คุยจนเมื่อยพู้นแหล้วเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
บ่คือ อั่น โทรเบอร์ได้แป๊บเดียว โอ้ย เท่านี้แหละเงินหมด อันนี้มันโทรเฟซเนาะ
<laughs>
เพื่อสิอันนั้น
โดยโดย
เพิ่นก็โดนแหน่
อืม แม่นแม่น
อา
ก็คือว่าแหละเนาะ ก็คือเพิ่นทักอิหยังมาก็เราก็ตอบด้วยความจริงใจหั้นแหละ
ตอบแม่น
อั่น
แม่น
ก็ตามอันนี้แหละ
สาวพรเอ้ยอา
เพิ่นว่าบ่ตอบเพิ่นย้านเพิ่นเสียใจ โอ้ อิหยัง
แม่น
ทักไปสาวพรคือบ่ตอบแหน่ อิหยังย้านเพิ่นว่าให้เดะ
โดยโดยก็เราก็เว้าตามตรงหั้นแหละเนาะก็บ่อยากคุยหลาย
แม่น
อีกอย่างก็ย้านภายในครอบครัวทางฝ่าย อ่า หนุ่มละไทยเนาะย้านเพิ่นเดือด
แม่น
แม่น
ร้อนอิหยังเราก็บ่รู้เนาะ ภายในครอบครัวมันเป็นแบบใด
โดย
แม่น
หั้นนะ
ก็ถ้าว่าเพิ่นทักมาก็ทางสาวพรสิบ่ตอบโลดก็บ่คืออีกเนาะ
โดย แม่นแม่นมัน
แม่น
แบบว่าต้องตอบเพิ่นแบบว่า โอ้ ข้อยก็บ่อยากคุยนำเจ้าหลายแบบนี้ แบบว่าย้านผิดทางครอบทางครัว
แม่น
ให้เพิ่นเข้าใจแหน่แบบนี้น่ะเนาะ
แม่น แม่นแม่นให้เพิ่นเข้าใจในเจ้าเองหั้นแหละ ถ้าเราสิปฏิเสธมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะคนเราเนาะ
โดย
แม่น
โดย ก็มันคือแบบบ่จบบ่งามหั้นแหละ
แม่น
แม่น
โดย จั่งใดก็คุยเพิ่นไป เออ นิดนิดหน่อยหน่อยเราก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราเนาะ เราก็คนมันเวียกอยู่แล้วแม่น
โดย
เราก็บ่ได้คุยหลายอยู่แล้ว
บ่ แม
เฮ็ด่เวียกอยู่แล้ว
นแม่น คนเวียกคนงานอยู่แล้วเนาะ
โดยแม่น
โดยก็มามื้อนี้ก็สิประมาณนี้บ่สาวแก้ว
ก็สิประมาณนี้แหละให้คำตอบเนาะ
อื ม โดยโดยก็อยากถามสาวพรว่ามีเพิ่นทักเข้ามาแบบ
เพราะว่าอ่า
อ่า แนวบ่นี่นี่บ่ซั้นเนาะ
โดยแนวบ่ดีบ่หยังไปน่ะ
ย้านว่าไลน์เอฟ ซี เนาะ
แม่น
โดยโดยอืม
แล้วเอฟ ซี ก็ข้องใจอยู่ว่าซั้นซะ
โดยโดย
โดย
หลายคนก็ว่าสาวลาวต้มเต้มนี่นั่น โอ้ยมันบ่แม่นพ่อแม่
แม่น
เราก็บ่สบายใจอย่างแน่เนาะ
พี่น้องเอ้ย แม่ นแม่นแม่น
โดย
ต้มส่ำใด คันต้มเราก็บ่พามาฮอดเรือนฮอดชานเนาะแม่นบ่เราก็
แม่น
โดย
ต้องพาไปบ่อนอื่น เขาว่าอยากต้มอยากตั๋วนะ
แม
โด่ย
นแม่น
บัดอันนี้อีกอย่างว่ามีพี่มีน้องเพิ่นมานำเด้ ก็ยังดีถ้าเพิ่นมาถ้าเพิ่นน่ะ
แม่น
โอ้ย แฮ่งชาวลาวนี่ตายโลด
กว่านี้ แม่น
แม่นแม่น
บ่แม่นแต่ตายแต่สาวลาวเดะสำนวนเอ้ย ตายทั้งผู้ถ่ายคลิปพร้อม
<laughs> โอ้ โดย <laughs> ก็อย่าว่ากันแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<chuckles> แม่น
อ่า เรื่องนี้มันก็หลายคนสิอาจเข้าใจเนาะ บางคนก็สิอาจบ่เข้าใจ ก็ทางเราก็บ่รู้สิอธิบายให้
แม่น
อ่า ให้เข้าใจแบบใดหั้นนะ
แม่น
แม่น
โดย จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งหั้นแหละเนาะ ผิดผิดถูกถูกก็บ่รู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสาวแก้วเนาะ ก็อยากให้เข้าใจทุกคนทุกคนหรือว่า
โดย
เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามหรือรับชม อ่า
แม่น
ทางสาวพรเพิ่นนี่แหละเนาะ ก็อยากให้เข้าใจก็อย่าว่าแนวนี้แนวนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
โดยก็อยากให้เว้าด้วย อ่า ความจบความงามแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ด้วยเหตุด้วยผลเนาะ
โดยแม่นแม่น อ่ะ ก็มื้อนี้ก็ทางสาวพรก็สิได้กินข้าวกินน้ำเนาะ โดยก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่มีหยังหลายเนาะสาวแก้วเนาะโดย
โดย โดย เราก็สิให้น้องเพิ่นไปหากินข้าวก่อน
ก็ แม่นแม่น
แม่น
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีทางสาวพร
สบายดี
โดย ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เรื่องราวเกี่ยวกับ อ่า แบบ อ่า ที่มันเกิดขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็หลายผู้หลายคนก็ว่า อ่า บ่าวไทยมาแล้วก็สาวลาวต้มบ่าวไทยว่าซั่นเนาะ อันนี้มันก็น้อยนักมันสิเกิดขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่แม่นความจริงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ทางสาวพรเพิ่นนี่ก็ได้รับเงินนี่ประมาณอยู่ สามสี่พัน บาทก็ทางหนุ่มไทยเพิ่นเต็มใจให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าทางสาวลาวนี่ก็บ่ได้เอ่ยแล้วก็บ่ได้ขอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางเพิ่นก็แบบบริสุทธิ์เนาะเพิ่นว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าใจมักหรือว่าฮักทางสาวลาวแหละเพิ่นมีน้ำมกน้ำใจอยากให้ อ่า ใช้เล็กๆน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็ทางเราบ่รู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ว่าหลายผู้หลายคนก็คือ อ่า ทางสาวแก้วเพิ่นว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มันบ่แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าใจผิดกันทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องจริงบางทีมันก็เป็นเรื่องแบบอ่าคิดมาเองว่ากันเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันก็บ่แม่นคืออ่าแบบความจริงทุกเรื่องดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็จั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะก็คือว่าทางเราก็ถ้าบ่อ่าอ่ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าชี้แจงทางสาวพรเพิ่นก็อาจสิแบบแนวบ่จบบ่งามประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยอ่ะก็ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องราวก็ประมาณนี้แหละเนาะก็บ่แม่นรุนแรงปานใดดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็เรื่องเข้าใจผิดกันหั้นแหละเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี